สวัสดีค่ะหนึ่งท่านผู้ชมรอบนี้มีเสียงไหมเนาะ รอบนี้มีเสียงหรือเปล่าจ้าแม่แม่จ๋า สวัสดีค่ะ โอ้รอบนี้มีเสียงอยู่ รอบนี้มีเสียงแล้วแม่แม่จ๋า สวัสดีค่ะแวะทักทายแวะพูดคุยกันได้นะคะ สามท่านผู้ชมนะคะ แวะเมตตาแวะเอ็นดูขยับออเดอร์ขยับตะกร้าได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าแวะก่อนนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญสวัสดีพี่น้องชาวช้างค่ะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะคะ เมตตาเอ็นดูลำดวนด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ผลไม้หวานๆวันนี้มีสับปะรดกล้วยข้าวโพดแล้วก็มันแก้วนะคะ ตะกร้า ตะกร้าใหญ่ๆตะกร้าจุกๆกันเลยค่ะ หน่อยนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า